มึงจะไปสนับสนุนหาอะไร คนเรียนวาดรูปมึงมีแต่ไส้แห้งเขาก็บอกแล้ว มึงวาดรูปมึงเรียนมาแล้วมึงเฮียมึงจะทำแดกอะไร นอกจากมึงเป็นครู มึงเป็นลูกจ้างเขาทำ artwork นะทำการโฆษณา แต่มึงจะเป็นศิลปินใหญ่
มันยาก
เป็นอาชีพมันเป็นได้ยากมึงเข้าใจเปล่า
ครับผมประกรณ์ชัยวรจิตชุติวัฒน์นะครับหมูแฟนพันธุ์แท้อาจารย์เฉลิมชัยแล้วก็แฟนพันธุ์แท้แห่งปี 2013 ครับ
จาก ครอบครัวยากจนครอบครัวหนึ่งครับพ่อเป็นคนจีนอพยพมาจากซัวเถาแต่งงานกับลูกสาวเศรษฐี คนหนึ่งแต่ว่าด้วยความที่เป็นลูกสาวนะครับก็ทำให้ไม่ได้สัมผัสอะไรมาเลย หลังจากพ่อแม่อาจารย์เฉลิมชัยแต่งงานกันแล้วครับก็ไปเช่ากระต๊อบแถวแถววัดร่องขุ่นนะครับแล้วก็มีลูก4 คนอาจารย์เฉลิมชัยเป็นลูกคนที่3ในสมัยก่อนอาจารย์เล่าถึงความลำบากตัวเองให้พี่ฟังว่า ทั้งในแง่ที่ว่าต้อง ช่วยพ่อแม่ทำงานทั้งในแง่ที่ต้อง ตัดกระดาษหนังสือพิมพ์ขนาดเท่าฝ่ามือผู้ใหญ่แล้วก็ไปแขวนในห้องน้ำเพื่อใช้เป็นกระดาษชำระ คือ อาจารย์เล่าถึงความลำบากตอนเด็กๆรสชาติของความจนตอนเด็กๆให้พี่ฟังเยอะมากครับแล้ว ก็ น่าจะเป็นแรงผลักดันหนึ่งที่ทำให้ท่านสู้มาจนถึงวันนี้ทำให้ท่านบอกตลอดเวลาว่าการที่เราจะทำอะไรได้เนี่ยต้องมีเงินก่อนต้องรวยก่อนนะครับ ก็หลังจากที่ ในวัยเด็กท่านโตขึ้นมาสักหน่อยก็ได้เข้าไป เรียนในตัวเมืองเชียงรายได้ไปเห็นป้ายคัทเอาท์ โรงหนังนะครับก็ด้วยความที่เป็นเด็กที่มีความรักในศิลปะตั้งแต่เด็กๆชอบวาดรูปกล่องไม้ขีดไฟรูปหนุมานนู่นนี่นั่นตามโลโก้สินค้าของแม่นะครับก็ไปเห็นป้ายคัทเอาท์ขนาดใหญ่ก็ อยากไปเรียนกับช่างประจำโรงหนังครับแล้วก็สุดท้ายก็ได้ไปเรียนจริงๆแล้วก็ได้วาดภาพหน้าโรงหนังคัทเอาท์ จนวันหนึ่งอยากเรียนต่อทางด้านศิลปะก็ไปขอพ่อ ว่าอยากเข้าเพาะช่าง ที่กรุงเทพที่อยากเข้าเพาะช่างเพราะว่าเข้าใจว่าเปียกโปสเตอร์ที่เป็นคนเขียนภาพคัทเอาท์หนังนะครับสอนอยู่ที่นั่นก็ดื้อรั้นกับพ่อแม่ครับ พ่อเนี่ยไม่ให้เรียนพ่ออยากให้เรียนกรุงเทพการบัญชีก็ทะเลาะกับพ่อใหญ่โตตอนแรกก็ ขังตัวเองไว้ในห้อง2 วัน 2 คืนไม่กินข้าวไม่กินน้ำนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยแม่ไปเจรจากับพ่อเลยได้เข้ามาเรียนในกรุงเทพ โดยที่บอกว่าไอ้เบ๊อะนี่คือชื่อเล่นอาจารย์สมัยเด็กๆนะครับแม่บอกพ่อว่าไอ้เบ๊อะมันโง่มากมันไม่มีทางสอบติดหรอกแต่สุดท้ายด้วยความมุ่งมั่นมานะพยายามเต็มที่ของอาจารย์นะครับทำให้สอบติดเพาะช่างได้ แล้วก็หลังจากจบเพาะช่างก็ไปต่อที่มหาลัยศิลปากร ก็นั่นแหละครับทำให้ อาจารย์เฉลิมชัยได้เข้าสู่ สายศิลปิน ได้เข้าสู่สายทางศิลปะแล้วก็ได้เป็นศิลปินอย่างเต็มตัวในวันนั้นแหละครับ ก็หลังจากที่ วาดภาพได้รางวัลแล้วก็ต่อสู้มา ครับหลังจากที่ได้เข้ามหาลัยศิลปากรนะครับก็มีการเปิด ภาควิชาศิลปะไทยในช่วงที่อาจารย์เฉลิมชัยจะขึ้นปี 4นะครับตอนแรกเนี่ยบรรดาครูบาอาจารย์เนี่ย ท่านก็ที่สอนอยู่นะครับอาจารย์ผ่องเส้งกิ่งอาจารย์นนทิวัฒน์ ก็ไม่อยากให้อาจารย์เฉลิมชัยเรียนในสายนี้ครับเพราะว่าคนที่จะเรียนในสายนี้เนี่ยเขาเลือกตัวไว้แล้ว เป็นเพื่อนๆอาจารย์อีกหลายๆคนนะครับแต่สุดท้ายอาจารย์ก็ดื้อรั้น แล้วก็ได้เรียนในสายนี้จนได้แล้วก็ ด้วยความที่ เคยโดนอาจารย์ผ่องเส้งกิ่งว่ามึงมันมีแต่ฝีมือไม่มีสมอง นั่นเป็นแรงผลักดันหนึ่งครั้งหนึ่งครับที่ทำให้อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยอยากเอาชนะอาจารย์ผ่องแล้วก็ ไปส่งประกวดภาพในงานจิตรกรรมบัวหลวงครั้งที่3นะครับแล้วชนะอาจารย์ผ่องได้อาจารย์ผ่องมา นั้นก็ เป็นจุดเริ่มต้นหนึ่งที่พี่คิดว่านั่นแหละคือ การประสบความสำเร็จครั้งแรกๆในสายศิลปะของอาจารย์นะครับแล้วก็ ต่อยอดมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับจนไปทำงานที่พุทธประทีป จนกลับมาเมืองไทยแล้วมีชื่อเสียง มีคนรองานจากอาจารย์เฉลิมชัยมากมายเพราะชื่อเสียงจากช่วงที่ไปทำงานที่อังกฤษนะครับที่วัดพุทธประทีปแล้วก็จากวันนั้นนะครับก็เดินทางในสายนี้มาเรื่อยๆ ชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆ จน วันหนึ่ง อาจารย์เฉลิมชัยไปเห็นวัดร่องขุ่นกำลังปรับปรุงโดยเจ้าวาดองค์เก่านะครับที่เสียไปแล้ว ก็เห็นว่าวัดเนี้ยเป็นวัดบ้านเกิด อยากจะเข้าไปช่วยวัดบ้านเกิดตัวเองที่ตัวเองเห็นมาตั้งแต่เด็กๆวัดที่ ตายายตัวเองอุปถัมภ์ค้ำชูมาตั้งแต่เด็กก็เลยไป ช่วย หลวงพ่อนะครับพระครูไสว สร้างวัดก็ตั้งแต่วันนั้นนะครับปี 2540 จนถึงวันนี้10 กว่าปีแล้วอาจารย์ก็พัฒนาวัดสร้างวัดมาตลอดจนกลายเป็นวัดที่สวยที่สุดในประเทศไทยแล้วก็เป็นวัดที่สวยอันดับ2ของโลก
แรงบันดาลใจที่มาแข่งนะครับจริงๆแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับอาจารย์เฉลิมชัยแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการศิลปะเลยครับจริงๆแล้ว มาจากคนคนหนึ่งที่เขาเขียนหนังสือครับมีอยู่ ครั้งหนึ่งได้ไปอ่านหนังสือของเขา คุณแพทภาววิทย์กลิ่นประทุมนะครับหนังสือเกี่ยวกับ หุ้นนะครับเกี่ยวกับตลาดหุ้น ชื่อหนังสือรู้สึกจะเป็น คลินิกหุ้นมือใหม่ ในนั้นอ่านไปได้สักพักครับหน้าประมาณ100กว่าๆมันจะมีอยู่ประโยคนึงที่คนเขียนคือคุณแพทนะครับเขียนว่า เขาอธิบายถึงตัวเขาเองว่า ในการที่เขาเกิดมาในครอบครัวที่ค่อนข้างพร้อมมีฐานะมีชื่อเสียง สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ช่วยให้ไปถึงความสำเร็จนะครับแปลว่า connection ที่ดีจริงๆ connection ที่จะเป็นประโยชน์ กับใครสักคนหนึ่งตลอดชีวิต ต้องเป็น connection ที่สร้างเองครับแล้วการที่จะสร้าง connection นั้นได้ คุณต้องเป็นคนที่เก่ง เก่งอะไรก็ได้ครับสักอย่างหนึ่ง แล้ว connection ต่างๆจะวิ่งเข้ามาหาคนเก่งเองครับ คำพูดนี้ดังก้องอยู่ในหัวพี่ตลอดเวลาที่มีการแข่งขันแฟนพันธุ์แท้ ก่อนหน้านั้นพี่ไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับอาจารย์เฉลิมชัยเลยนะครับแค่ว่ารู้จักอาจารย์ไม่ได้ชอบขี้หน้าด้วยซ้ำไปแล้วก็เก็บพระเครื่องเขาพอมีการเปิดรับสมัครเนี่ย พี่เห็นบรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์เฉลิมชัยอ่ะ วิ่งเข้าไปกอด วิ่งเข้าไปกราบ ไหว้ซะยิ่งกว่าพ่อแม่ตัวเองอ่ะ พี่ไม่เข้าใจว่าทำไมคนเหล่านี้ต้องทำขนาดนั้นกับคนคนหนึ่ง พ่อแม่ตัวเองที่บ้านไหว้หรือเปล่า พี่ต้องการชนะคนเหล่านี้แล้วไม่เอาอะไรเลยเพื่อบอกเขาเหล่านั้นว่า คุณต้องทำด้วยตัวเองสิคุณไม่ใช่ไปกราบใครสักคนหนึ่ง แล้วก็มานั่งขออะไรเขา มันจะมีประโยชน์อะไรครับกับระยะยาวในชีวิตพี่จุดเริ่มต้นมันมีแค่นี้เองครับ ถ้างานระดับชาติงานสำคัญสำคัญของอาจารย์เฉลิมชัย อันแรกย้อนไปน่าจะเป็นวัดพุทธประทีปครับที่อาจารย์เสียเวลา4 ปีไปลำบากอยู่ที่อังกฤษนะครับแล้วก็วาดภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ว่างดงามที่สุด หลังจากนั้นก็คงเป็นการได้ถวายงาน รัชกาลที่ 9 นะครับในหลวง ออกแบบเหรียญพระราชทานคณะแพทย์ปี 2538 แล้วก็มาถวายงานอีกครั้งหนึ่ง ในการวาดภาพประกอบบทพระราชนิพนธ์พระมหาชนกแล้วก็ที่เรารู้จักกันดีครับวัดร่องขุ่นนี่แหละครับงานหลักๆของอาจารย์เฉลิมชัย งานของอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยเป็นต้องเรียกว่าเป็นงานพุทธศิลป์นะครับคือเป็นการทำงานศิลปะที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาเราก็จะเรียกว่างานพุทธศิลป์นะครับโดยที่เป็นจุดเด่นเนี่ยในความคิดพี่น่าจะเป็นในเรื่องของ เป็นศิลปะไทยร่วมสมัยครับคือศิลปะไทยร่วมสมัยเนี่ย จะแตกต่างจากศิลปะไทย ในอดีตก็เรียกว่าศิลปะไทยแบบประเพณีนะครับของร่วมสมัยของอาจารย์เนี่ยจะเป็นแนวประเพณี แบบประเพณีเนี่ยมันจะมีการกำหนดไว้ทุกอย่างครับว่าลายนี้จะต้องอยู่ที่เสื้อลายนี้จะต้องอยู่ที่ชฎาลายนี้จะต้องเป็นลายพรม แต่ ในงานของอาจารย์เฉลิมชัยครับท่านอยากวาดอะไรลายตรงไหนท่านก็วาดเลยนี่เป็นงานจิตรกรรม แนวประเพณีครับเรียกรวมๆว่างานศิลปะไทยร่วมสมัย ก็นี่ก็เป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งทั้งที่ในแง่ที่เป็นพุทธศิลป์ในแง่ที่ใช้ศิลปะไทยร่วมสมัยอีกอันหนึ่งที่เราเห็นกันดีครับเอกลักษณ์ของอาจารย์เฉลิมชัยอัตลักษณ์ของท่านที่ถ่ายทอดในงานก็จะเป็นในเรื่องของลายเส้นลายกนกต่างๆที่เราเห็นปุ๊บแล้วเราจะรู้ได้ทันทีว่านี่คืองานของอาจารย์เฉลิมชัย ว่างานของท่านมีผลกระทบกับวงการศิลปะไทยตั้งแต่ท่านเป็นนักเรียนแล้วตั้งแต่เป็นนักศึกษาที่ศิลปากรแล้ว งานที่อาจารย์ได้รางวัลบัวหลวงครั้งที่3ที่เป็นรางวัลใหญ่รางวัลแรกของอาจารย์นะมีผลกระทบกับวงการมากนะครับเพราะว่าในอดีต เรา มีการพัฒนาศิลปะไทยจนเป็นศิลปะไทยร่วมสมัยก็จริงแต่คนที่ทำให้ศิลปะไทยร่วมสมัยเบ่งบาน แล้วเป็นที่รู้จักจนศิลปินรุ่นหลังๆ เอางานเหล่านี้มาพัฒนาต่อเนี่ยก็คืออาจารย์เฉลิมชัยได้รางวัลในคราวนั้นนะครับงานในคราวนั้นเนี่ย เป็นงานชื่อ มุมหนึ่งของชีวิตไทย เป็นงานสีฝุ่นบนกระดาษสา ภาพเนี่ย จะเป็นการใช้เทคนิคโบราณครับที่เขาใช้วาดภาพจิตรกรรมฝาผนังในอดีต แต่อาจารย์ ถ่ายทอดออกมาในมุมมองในปัจจุบัน คือท่านวาดคนในที่แต่งตัวแบบคนในปัจจุบัน วิถีชีวิตคนในปัจจุบัน แต่ถ่ายทอดออกมาด้วยเส้นสาย ลวดลายแล้วก็เทคนิค ของคนโบราณในอดีต นี่เป็นครั้งแรกๆในวงการศิลปะไทยที่มีการใช้เทคนิคแบบนี้ถ่ายทอดเรื่องราวออกมาในปัจจุบันงานจิตรกรรมฝาผนังที่เป็นงานยุคใหม่แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ใช้คำว่าในโลกเลยนะ ท่านเป็นนักปฏิวัติตั้งแต่เป็นนักเรียน จนมาถึงในวัยทำงาน ท่านก็ปฏิวัติทั้งงานจิตรกรรม บนกระดาษ จนมา บนผนังปูน ท่านมองว่าการทำงานบนผนังปูนที่เป็นขนาดใหญ่ สร้างผลกระทบสร้างเขาเรียกว่าอะไร สร้างแรงบันดาลใจให้คนได้มากกว่าการวาดภาพหนึ่งชิ้น อาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยได้รับ เชิดชูเกียรติเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ในปี 2555 นะครับแต่ว่าเป็นคือเขาประกาศ 24 กุมภาพันธ์ 2555 แต่ว่าได้ในปีเป็นการประกาศย้อนหลังนะได้ปี 2554 ในกุมภาพันธ์ปี 2555 เนี่ยอาจารย์เฉลิมชัยอายุครบ 57 ซึ่งท่านอายุน้อยที่สุดนะครับในอดีตไม่เคยมีศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ที่อายุน้อยขนาดนี้ที่ได้หนึ่งว่าจริงๆแล้วคือไม่ได้เกี่ยวในเรื่องวัยวุฒิอย่างเดียว ผลงานที่โดดเด่นความมุ่งมั่นความตั้งใจความที่ ท่านเคยพูดสมัยเป็นนักเรียนว่าท่านจะวาดรูปตลอดชีวิต การที่ท่านเป็นคนเสียสละให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ในการ ไปถึงวัดพุทธประทีป มีเงินเก็บไปเกือบล้านกลับมาติดตัวเหลือไม่กี่พัน การที่ทุ่มทั้งชีวิต ตั้งแต่วัย 40 ต้นๆจนถึงวันนี้ สร้างวัดที่สวยที่สุดในไทยสวยอันดับ2ของโลก แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เป็นของท่านหรือไม่ได้เป็นของ ลูกหลานท่านเลยนะครับความมุ่งมั่นความตั้งใจความเสียสละเหล่านี้ เป็นแบบอย่างสำคัญ ที่ว่าสมควรแล้วที่ท่านได้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์วัยขนาดนี้ แง่ของแรงบันดาลใจเนี่ย พี่บอกงี้แล้วกันอาจารย์เฉลิมชัยพี่มองว่าท่านเป็นหนึ่งในบุคคลไม่กี่คนในโลก ที่ถ่ายทอดพลังให้คนอื่นได้ ถ้าเราเคยไปเห็นที่ในเทปต่างๆที่อยู่บนเวทีแฟนพันธุ์แท้ พี่มองว่านั่นไม่ใช่ตัวพี่นะพลังเกิน 90% ได้รับมาจากอาจารย์เฉลิมชัยนะเหมือนการ์ตูนเซนเซย่าถ่ายทอดคอสโมให้ คือ เรามามองย้อนตัวเองอะ ถ้าเราไม่ได้รู้จักอาจารย์ ถ้าเราไม่เคยสัมผัสใกล้ชิดกับอาจารย์มาก่อนเราไม่มีทางทำได้ครับ ท่านขอให้ทุกคนรู้จักงานของท่านรู้จักท่าน แล้ววันหนึ่งงานของท่าน ความที่ท่านต้อนรับทุกคน ความที่ท่านเสียสละเวลาเหนื่อยยากทุกวัน มันจะเป็นปากต่อปาก ที่ไปบอกที่กระจายตัวไปเอง ว่านี่คือเฉลิมชัยนี่คือวัดที่เฉลิมชัยสร้าง
ทำงานให้ประเทศชาติโอ้โหมันทุ่มเทมากเว้ย ให้มันเลยไม่ต้องคิดถึงมันอายุ40ก็ให้มันนะดังนั้นเนี่ยให้เด็กๆให้หนุ่มๆให้คนหนุ่มให้คนสาวเขาจะได้มีแรงคนที่ทำงานดีๆคนที่ทุ่มเทกำลังแบบโอ้โหเห็นมันกำลังทุ่มเทอย่างเงี้ยโอ้เอาไปให้กำลังใจมันให้มันแล้วมันจะได้โอ้โห พองขึ้นมามันจะได้มีแรงมันจะได้ทำอะไรให้มากขึ้น